สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel นะครับ Ford by GT นะครับกอล์ฟ-ตะวัน วันนี้เราอยู่ที่งาน Bangkok International นะครับ Motor Show ครั้งที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้ เป็นปี 2022 นะครับ วันนี้นะครับเราพาดูรถ Ford ใหม่ๆนะครับ ว่าจะมีรถตัวอะไรกันบ้างนะครับ ด้านบนเวทีเลยวันนี้คนเยอะมากจริงๆนะครับ เริ่มมาที่คันแรกนะครับ สีส้มนะตัวแรกเลยนะครับ ตัวนั้นก็จะเป็นเขาเรียกว่าตัว Wildtrak นะครับขับ 4 เข้าไปเดินเข้าไปข้างในเลยฮะ พาดูกันครับไปดูจากตรงนี้ข้างบนเยอะจริงๆ เป็น Ford Wildtrak ครับขับ 4 ตัวนี้นะครับ ตัวใหม่ Next Generation นะครับ ใช้เป็นเครื่อง bi-turbo นะครับ 210 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับผม ในส่วนของยางนะครับ ก็จะเป็นล้อ 18 นะครับ ตัวเก่าจะเป็นล้อ 17 ตัวใหม่ได้ล้อ 18 แล้วใช้เป็นยางของ Goodyear นะครับผม ต่างจากตัวเก่า ตัวเก่าจะเป็นยางของ Bridgestone นะ ตัวนี้ได้ Goodyear เข้ามา แล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะครับ พาดูไฟหน้า สักครู่ <laughs> คนเยอะจริงๆนะครับ ไฟหน้าก็จะได้เป็นไฟหน้าเขาเรียกว่า Matrix LED นะครับ เป็น Full Auto อัตโนมัตินะครับ ให้หมดเลยนะครับ ปรับสูงปรับต่ำนะครับ ปรับมุมกว้างนะครับ ปรับมุมแคบ เป็น LED แบบปิดเปิดอัจฉริยะตามเซ็นเซอร์นะครับ มีให้นะครับ กระจังหน้าตัวใหม่บอดี้รถใหญ่ขึ้นนะครับ ฐานล้อกว้างขึ้น ความยาวของตัวรถกว้างขึ้นนะครับ ผมการขับขี่ดีขึ้นนั่นเองนะครับผม ในส่วนของตัวใหม่นะบอดี้ภายในนะครับ ห้องโดยสารภายในตัว cockpit cabin ด้านในนะครับ ใหญ่ขึ้นทั้งหมดเลย คนสนใจเยอะจริงๆนะครับ แล้วก็ตัวบันไดท้ายนะครับ ตัวคาดท้ายก็จะมีให้ดูกันนะครับ ขึ้นไปไม่ได้ ตัวสปอร์ตบ้างแล้วกันนะครับ คนยังรุมไม่เยอะ ตอนนี้เป็นตัวสปอร์ตนะครับ เครื่องก็จะเป็น 2.0 ลิตรนะครับ แต่ไม่ได้เป็น bi-turbo นะ เป็นเครื่อง 2.0 นะครับ แล้วก็ ใช้เป็นเกียร์ 6 speed นะครับ ปีนี้เครื่อง 2.0 จะใช้คู่กับเกียร์ 6 speed แล้วจะไม่ได้เป็นเกียร์ 10 speed 10 speed จะอยู่ที่ตัว bi-turbo นะครับ ตัวนี้ก็รุ่นของสปอร์ต ในส่วนของตัวล้อนะครับ ก็จะเป็นล้อ 18 เหมือนกันนะครับ เพิ่มมาจากปีก่อน ปีเก่าจะเป็นตัว 17 นะครับ ตัวใหม่ได้ปี 18 ทั้งหมดเลยนะครับ ในตัวกระบะนะครับ เปลี่ยนเป็น 18 ยกเว้น Raptor นะครับ ที่จะเป็นล้อ 17 อยู่นะ ตัวของ Ford นะครับ Next Gen Ranger Sport เนี่ย ตัวไฟหน้าก็จะไม่ได้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นจานฉายแต่เป็น LED นะ แล้วก็มี Daytime ให้นะครับ มี Daytime ให้ มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวตัวไฟวิ่งเส้นให้นะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นทรงนี้หมดเลยนะครับ ในตัว Ford Next Generation นะครับ เปิดตัวกันในงานนะครับมอเตอร์โชว์นี้นะครับ จองได้นะ แล้วก็รับรถกันได้ช่วงเดือนมิถุนายนนะครับผม ในส่วนของตัวกระบะนะครับ มีจุดลากจูงด้านหน้าให้ด้วยนะครับ ในตัวสปอร์ตนะครับ โอเค บันไดข้างต่างๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาดูกันผ่านในตัวเดิมครับ เป็นตัว Raptor ของคนเยอะเลย ตัวนี้เป็นตัว Raptor นั่นเองโอ้โหมองไม่เห็น เป็น Raptor ครับ แล้วก็เป็น Everest นะครับ Everest Sport คันสีน้ำเงินนะครับ เป็น Everest Sport คันนี้เป็น Raptor นะครับ Everest Sport อย่างตัว Everest Sport นะครับ ไฟหน้าจะยังไม่ได้เป็นโปรเจคเตอร์นะ เป็น LED นะครับ แต่ว่าจะได้ในเรื่องของนะครับเขาเรียกว่า ภายในที่เป็นผนังนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับล้อ 18 นะ แล้วความเป็นสปอร์ตความดุดันจะเป็นรถ SUV นะครับ ที่มีสมรรถนะในราคาที่ไม่สูงมากนะครับ แล้วก็ดูดุดันมากๆนะครับในตัว Everest ห้องโดยสารใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวรถ body กว้างขึ้นกว่าตัวเก่านะครับผม โอเค นี่คือ Everest Sport อ่ะพาไปดูขับ 4 ครับอีกตัวหนึ่ง โอเคในนี้เป็นตัว Everest นะครับ ตัวท็อปสุดแล้ว Titanium Plus นะครับ ขับ 4 นะครับ ราคาจะขึ้นมานะเป็น 1,849,000 บาทนะครับ ตัวเก่าเป็น 1799 นะครับ ตัวนี้เป็น 1849 แล้ว เพิ่มเซ็นเซอร์ Bird Eye View เข้ามานะครับ เครื่อง bi-turbo ได้เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ ในตัว Everest จะเหมือนกับตัว Raptor นะ ได้เกียร์ไฟฟ้า 10 สปีดเพิ่มเข้ามาครับ ล้อ 18 เหมือนกัน นะครับ ภายในเป็นปรับข้างหลังเนี่ยเป็นกดระบบปรับไฟฟ้านะครับเป็นเบาะหลังแถว3เนี่ยซูมได้เป็นไฟฟ้า แล้วก็เบาะไฟฟ้าได้คู่หน้าแล้วด้วยนะครับ ในตัว Everest ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ Wildtrak ตัวใหม่Raptor ก็เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะ แล้วก็เพิ่มเป็น 8 ทิศทางมีดันหลังเพิ่มเข้ามานะครับ จอเป็น Bird Eye View สังเกตที่กระจกข้างนะครับ กระจกข้างจะมีตุ่มๆยื่นลงมาเนี่ยมีกรอมีตัวเรื่องของกล้องนะครับ เรื่องของกล้องเพิ่มเข้ามา คนเยอะมากเลย มาแนะนำในเรื่องของ Ford Pass กันหน่อยดีกว่านะครับ Ford Pass ที่พูด ตั้งแต่ตอนหลายครั้งหรือว่าเห็นกระแสกันในข่าวแล้วนะครับ Ford Pass ก็จะเป็นในเรื่องของแอปพลิเคชันของ Ford ครับ ที่รุ่นใหม่ลูกค้าที่เป็นลูกค้า Next Gen Ranger นะครับ ก็จะได้ในเรื่องการควบคุมตัวรถที่จะผ่านของตัวมือถือเข้ามานะครับ สั่งเปิดประตูสั่งล็อกรถปลดล็อกรถนะครับ ตามหารถ คือสามารถเช็ครถได้ง่าย ๆนะครับ จากทุกที่เลยนะครับ เราจะรู้ว่ารถเราจอดอยู่ที่ไหน นะฮะซึ่งรถ Next Gen Ranger จะไม่ค่อยเหมาะกับสายพ่อบ้านใจกล้านะครับ เพราะว่าแฟนที่บ้านสามารถถามได้หมดเลยนะครับ ว่ารถเราอยู่ที่ไหนเช็คผ่านมือถือได้นะครับ ตัวนี้แก้ไม่ได้ด้วยนะเพราะซิมฝังอยู่ในหน้าจอเลยนะครับผม โอเค Ford Pass ประมาณนี้ข้างบนคนเยอะพาไปดู Mustang ดีกว่าครับ มา Mustang ของเรานะครับ นี่ไฟท้าย Mustang ตัวในงานตัวโชว์จะเป็นตัวเครื่อง 5 ลิตรนะครับ 5.0 นะครับFord Mustang GT ใน ท่อนะครับ 4 อันเลย โหดๆนะครับ นี่ท่อ 4 สีน้ำเงินนะฮะเท่มาก ตัวยางนะครับใช้เป็นมิชลินนะครับเป็นแม็ก19นะแม็กขอบ19มิชลินนะครับ ตัวนี้แม็ก19นะฮะ ซีรีส์ยาง27540นะครับผมนะตัวนี้ R19 ใช้เป็นยางมิชลินเลยนะครับแล้วก็แม็กแบบนี้ น็อตถ้าใครที่ชอบสนใจนะครับเป็นน็อตเป็นตัวน็อต5ตัวนะ จะเปลี่ยนแม็กหรือว่าอะไรก็ว่ากันนะครับแต่ตัวนี้มันคือ Mustang นะครับผมว่าอย่าเปลี่ยนดีกว่า โอเคมาดูตรงนี้ครับ เรื่องของก็มันแรงมากนะเครื่อง5ลิตรกินน้ำมันขนาดไหนผมว่าไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับด้วยตัวน้ำหนักของตัวรถแล้วนะครับ 13.4 ลิตรต่อ100กิโลเมตรนะครับถ้าเฉลี่ยออกมาเนี่ยก็อยู่ 7.5 กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองนะครับในสภาวะนะครับจากห้องปฏิบัติการเนาะในเมืองนอกเมืองก็มีการบวกรถเพิ่มขึ้นนะครับ เครื่องยนต์นะฮะตัวนี้เป็น เครื่องยนต์นะครับ V8 นะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ5เทอร์เป็น5ลิตรนะครับเทอร์โบ V8 เลยนะครับ TI VCT แรงม้าให้สูงถึง450แรงม้าเลยนะครับผมตัวนี้นะ ระบบเบรกก็ได้เป็น Brembo เลยนะครับมีเฟืองท้ายมี Limited Slip ด้วยนะครับปั๊ม Brembo นะครับแล้วก็ ตัวนี้เป็นสีที่นั่งนะกระจกนะครับไม่มีคานแล้วมาเพียวๆแบบนี้นี่คือเบาะของเขาครับแล้วก็ภายในของตัว Mustang เครื่องเสียงนะ B&O นะครับ นี่เบาะไฟฟ้านะครับเป็นตัวสปอร์ตสุดๆนะภายใน ข้างหลังก็นั่งได้นะครับ ตัวนี้นะครับเบาะมาแล้วก็เข้าไปนั่งข้างหลังได้นะครับ โอเค นี่คือ Mustang นะดูด้านหน้าครับ เป็นไงฮะสวยนะครับสวยจริงๆครับ Mustang ตัวนี้นะครับ ลูกค้าซื้อได้นะมีขายในไทยนะครับสั่งได้นะครับตัวนี้ราคาอยู่4.8 ล้านนะครับผม4,800,000นะครับแต่ปลายเลยล่ะ สีน้ำเงินนะครับลูกค้าที่สนใจสามารถเป็นเจ้าของ Ford Mustang ได้นะครับผม จบในส่วนของ Ford ไปแล้ว โอเคครับเรียบร้อยนะครับวันนี้ภายในงานคนเยอะมากเลยนะครับพาดูมุมไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่นะครับนี่คือคร่าวๆบรรยากาศของ Ford Next Gen Ranger นะครับตัวใหม่ใหม่หมดนะครับในส่วนของ Ford Next Generation นะครับลูกค้าสนใจสามารถสั่งจองได้แล้วนะครับจองในงานนะครับช่วงนี้นะครับ Booking เข้ามานะจะสามารถรับรถได้เดือนมิถุนายนนะครับผมในส่วนของตัว Raptor นะครับก็ไปยาวเลยช่วงกันยานะครับไปปลายปีเลยนะครับแต่สามารถสั่งจองได้แล้วแต่รถไว้ห้ามพลาดจริงๆนะครับในตัวของ Ford Raptor นะครับเครื่อง 3,000 เบนซินนะครับ Eco Sport ตัวนี้นะครับ เด็ดจริงๆนะครับแล้วก็ช่วงล่างทุกอย่างทำใหม่หมดนะครับระบบทุกอย่างให้มาครบหมดแล้วก็ท่อสามารถปรับเสียงท่อได้ด้วยพอดีว่าในงานนี้สตาร์ทเครื่องแล้วก็ปรับเสียงท่อไม่ได้นะครับในตัวของ Raptor เสียงท่อเร้าใจสายสปอร์ตสายมันนะครับสายลุยใส่ได้เต็มๆจบกันไปแล้วนะครับกับงานมอเตอร์โชว์นะครับ 2022 นะครับกับการเปิดตัว Ford Next Gen Ranger นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปครับ ก่อนจากก็กดฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง Ford by GT นะครับกอล์ฟ-ตะวันให้ด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ
Yeah.